สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แก้มจะพาไปสำรวจจังหวัดสระบุรี ที่เต็มไปด้วยความงดงาม ธรรมชาติ วัฒนธรรม และความสนุกสนานค่ะ เริ่มต้นที่น้ำตกมวกเหล็ก สถานที่ที่คุณไม่ควรพลาด น้ำตกแห่งนี้มีความงดงามและเงียบสงบ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ที่สำคัญยังมีอีกหนึ่งสถานที่นั่นก็คือ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เป็นสถานที่ที่เราได้เรียนรู้วิธีการรีดนม และวิถีของชาวจังหวัดสระบุรี มีกะหรี่ปั๊บที่มีหลากหลายรสชาติ รวมไปถึงมีเครื่องเล่นมากมายทั้งรถไฟเหาะและสวนน้ำที่จะทำให้คุณสนุกและเพลิดเพลินตลอดทั้งวัน สระบุรีมีมากกว่าที่คุณคิด มาเที่ยวกันเถอะค่ะ เพื่อสัมผัสความสนุกและความสวยงามของธรรมชาติที่นี่